สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้เจอกันตอนเที่ยงๆนะครับ เดี๋ยวพามาอัปเดตซุ้มประตูนะครับ ทำกำแพงประตูบ้านนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นไม้ประดู่นะครับ เป็นแผ่นเลยครับ ไม้ประดู่เป็นแผ่นเลยเอามาประดับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไม้สักนะครับ นี่ ตอนแรกว่าจะผ่าเป็นริ้วเล็ก ๆ นะครับ มันเสียดายไม้ มันเสียเวลาด้วยครับ ใช้เวลานานในการซอยอีกนะครับ เอาเป็นแผ่นใหญ่ไปเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ เอาเป็นแผ่นใหญ่ไปเลย เป็นไม้ตัดเป็นไม้นิ้วนะครับ นี่ซอยเป็นไม้นิ้วนะครับ ความกว้างก็เท่ากับตัวลำต้นของไม้เลยครับ เป็นไม้สักนะครับ นี่ เป็นไม้สักนะครับ งามไหมเพื่อนๆว่า นี่เป็นไอเดียสไตล์ของผมนะครับ นี่ครับ เป็นไม้สักนะครับ นี่ ไม้สักล้วนๆเลย ไม้สักทั้งแถบเลย ตรงนี้เป็นไม้ประดู่นะครับ นี่ แผ่นใหญ่เลยครับ กว้างประมาณ 35เซนติเมตรถึง 40 นะครับ นี่ ไม้สักตัดมา6ต้นนะครับ ให้ช่างเขาซอยให้ นี่ สวยงามไหมเพื่อนว่า ยังไม่ทาชะเล็กเลยครับ ข้างล่างก็จะเป็นปูนนะครับ เป็นหินทรายครับ นี่ครับขอเป็นหินทรายนะครับ นี่ นี่งามนะครับ ลายสวย เป็นลายไม้สักสวยงามเลยครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับรั้วบ้าน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ให้เพื่อนได้ชมนะครับรั้วที่เป็นไอเดียของผมเองนะครับ ที่ผมได้ออกแบบนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ